สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ ช่วงนี้ก็งานหลายพี่น้องบ่ค่อยได้ มีเวลาเฮ็ด คลิปลง YouTube เลยครับผม งานก็เข้ามาเรื่อยๆ ก็มีงานค้างอยู่ก็ ส่งสิ้นเดือนนี้ครับพะเนียดสามหลังครับ เฮ็ดเถนกวาดลาน อันนี้ก็เฮ็ดโตกงโตกระโจม พะเนียดเรียบร้อยแล้วครับเหลือใส่ชานกับใส่ค้อนเกี่ยว แล้วก็ก้นพะเนียดครับ ส่วนหลังนี่ก็ อะไรเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่ใส่ค้อนกับด่างตบอย่างเดียวครับ พะเนียดเถนกวาดลาน ส่วนใบนี้ก็ กำลังสานกงอยู่ครับ เป็น สามใบ ส่งงานสิ้นเดือนนี้นะครับผมฝ่าเล็งก็มี ของขอนแก่นสองใบ อยู่น้ำพองใบหนึ่งกับอยู่ทั้งใดเนาะ ต้นประธานน้ำพอง จำบ่ได้แล้วจดไว้ ก็มีกาฬสินธุ์ใบหนึ่งครับสหัสขันธ์บ่ใบนี้ ครับสามใบ เป่าเล็งส่งสิ้นเดือนนี้พี่น้อง ครับก็คือว่าล่ะครับงานมันเฮ็ดหลายอย่าง จังหวะมีสั่งคืนสั่งเสือกผูกขาเขามากะวางมือจากการเฮ็ดพะเนียดไปก่อนละพี่น้อง มาเฮ็ดคืนเฮ็ดหยังส่งพี่น้องที่สั่งเขามาครับมันก็ งานมีหลายอย่าง ขึ้น25ลักหัวนี่ก็ ของก็แล้วแล้วครับผม สั่งมาเมื่อวานนี้ อันก่อนๆก็เคี่ยวออกเบิดแล้วครับ สั่งมาว่าน25ลักเนี่ยชุดหนึ่ง ส่งวันนี้แล้วครับแล้วก็ อันนี้ก็กาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เสือกผูกขา สายหนา3เส้นแล้วก็ทั้งชุดเส้นหนึ่งครับ ทั้งชุดนี่2เส้น ส่งมานี่แหละครับผมกาฬสินธุ์ ครับ เสือกผูกขาก็เฮ็ดจากสาย PE พี่น้อง สาย PE กับส่วนทองเหลืองนี่ก็เป็นวงเล่ครับ เสือกสายหลังนี่ก็เป็น สายลมครับ เดี๋ยวใส่แว่นจักหน่อยก่อน บ่ได้ใส่แว่นก็แนมหยังบ่ค่อยเห็นล่ะครับ ตาผู้เฒ่า เอามาเบิ่งคืนต่อนก เฮ็ดแล้วหว่างหนึ่งหั่นครับผม ก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับ ก่อนสิไปส่งนี่ครับ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งชัดๆ ใกล้ๆ ครับ เห็นบ่พี่น้อง มันบ่ค่อยซูม เดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับ ครับ ตัวสายเอ็นก็เป็นเอ็นตานกนะครับ เอ็นเฮ็ดคืนโดยเฉพาะ เอ็น 10 ปอนด์ ขนาด 0.3 มม. ครับ ต่อด้วยสาย PE สาย PE เบอร์ 0 จุด แน่นอน ลืมละ 0.4 วะ โอ้ 0.1 ครับ เบิ่งลักษณะการต่อเอ็น ห่วงนี่ก็เป็นห่วงที่แล่นรูดนี่เป็นห่วงเดียวครับ ส่วนตัวที่สอดปลาย PE นี่เป็นห่วงคู่ครับ เฮ็ดจากสแตนเลสครับ ห่วงสแตนเลส 0.3 มม. กันครับ ติดเล็บ ติดนิ้วก็อยู่ครับผม ครับ ส่วนสายเมนนี่ก็เป็นสาย PE ขนาด 0.4 มม. ครับ ชุดนี้ก็ส่งไปกาฬสินธุ์แล้วพี่น้อง ส่งมาเมื่อวานนี่ จัดส่งมื้อนี้ ส่วนตะกั่วนี่ครับ ตะกั่วเป็นตัวขนาด 80 กรัมครับ เกินตะกั่ว ตะกั่วหยดน้ำบ่ มีห่วงในตัวครับ ของลุงพลนี่เป็นคืนพร้อมใช้งานเลยล่ะครับผม ไปถึงก็ใช้งานได้เลย บ่ต้องไปแล่นหา โอ้ เปิดแอร์ขึ้นรบกวนภาพไว้ บ่ต้องไปแล่นหาตะกั่วมาใส่ล่ะครับ ของลุงพลนี่พร้อมใช้ได้เลย มีตะกั่วพร้อมครับผม FC ท่านใดต้องการไปใช้ก็ บ่ว่าสิเป็นคืนดักนก เชือกผูกขานก หรือพะเนียด ก็ติดต่อลุงพลเข้ามาได้ครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่ครับผม หรือว่าต้องการลูกนกต่อดิน หรือนกสายต่อดินจั่งใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม โดนๆก็สิได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อล่ะครับผม มันงานช่วงนี้แน่นครับ ครับ ก็อย่าลืมครับ อยากได้อุปกรณ์ต่อนก ไปไว้ใช้ไว้สอยก็โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม สอบถามรายละเอียด เพราะว่าความต้องการของลูกค้าแต่ละคนบ่คือกันครับ ผู้ลางคนคืนก็อยากได้ห่วงใหญ่แหน่ ห่วงน้อยแหน่ก็แล้วแต่ความต้องการครับ เฮ็ดให้ได้เบิด ส่วนหลักอยากได้ยาวเท่าใด 5 เซน 6 เซน 7 เซน เฮ็ดให้ได้เบิดครับผม ขอให้บอกรายละเอียด ถนัดซ้ายถนัดขวา สิได้ผูกสายเมนถืกครับ แจกแจงรายละเอียดเวลาสั่งของ สิได้บ่ผิดพลาดแล้วครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงพลก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ครับ โดนๆครับมาพ้อกันสักเทื่อหนึ่ง บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็โชคดีมีเงินใช้ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับ